แต่ถามว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่หนึ่งทำไมที่ไม่เห็นด้วยที่ไม่เห็นด้วยหรือมองว่าทําอะไรลูกก็ได้พ่อไม่ใช่เจ้าของชีวิตพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตลูกเป็นผู้ให้กําเนิดเป็นคนเลี้ยงดูเป็นคนที่ต้องนําทางเขาให้ปลอดภัยและถูกต้องแต่ไม่ใช่ทําอะไรกับร่างกายเขาก็ได้เอ่อ ที่จะไม่ขออนุญาตพูดในมุมของพี่หนึ่งเพราะพี่ไม่ทราบว่าพี่หนึ่งคิดอะไรได้ค่ะเออเพราะพี่ไม่ทราบว่าพี่หนึ่งคิดอะไรแต่เพียงแต่ว่าอ,อถามว่าถามว่าแต่ถามว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่หนึ่งทำไมพี่ไม่เห็นด้วยคิดว่าสิ่งที่พี่หนึ่งทำไปเนี่ยเอ,อรู้สึกว่ามันมันก็ เกินขอบเขตไปสักนิดหนึ่งแม้ว่าเขาจะยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงความรักในครอบครัวเขาก็ตามแล้วก็เภรรยาเป็นคนถ่ายคลิปให้รู้เห็นตรงนี้ก็ตามแต่เรากลับรู้สึกว่ามันมันเกินเกินขอบเขตของการแสดงความรักไปนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันไม่ค่อยจะเหมาะสมเพราะอะไรมันมีเหตุผลเพราะว่าอพอน้องเขาโตขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งน้องไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาจับแบบที่พ่อเขาจับบ้าง คือมือล้วงไปตรงก้นหรืออะไรก็ตามแม่อหนูอดูดปากาแบบว่าอ่าอ่าหรือหรือจับไข่ลูกจอามือไปจับโดนอวัยวะเพศหรืออะไรก็ตามเนี่ยน้องจะไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นมาโดนแบบนี้บ้างเนี่ยมันคือสิ่งที่ทําไม่ได้สองในอนาคตเมื่อเขารู้สิทธิของตัวเองรู้การปกป้องร่างกายตัวเองเริ่มรู้ว่าโซเชียลคืออะไรรู้ว่ามาตรฐานสังคมคืออะไรสิ่งหนึ่งที่เขาจะแย่รู้สึกแย่ กับตัวเองคือเมื่อเขาเห็นภาพตอนโตเพราะสิ่งนี้มันคือสิ่งที่พี่หนึ่งโพสตในโซเชียลแล้วมันอยู่ในโซเชียลมันอยู่ในทวิตเตอร์แล้วมันจะอยู่อย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ก<ช>ําลังกังวลว่าน้องเขาคือเราแคร์เด็กอะผู้ใหญ่เขาต้องรับรับรับปัญหาเมื่อคืนนี้เขาให้ได้ค่ะแม่แต่เด็กเขาจะรู้สึกยังไงอิมแพคขนาดไหนในวันที่เขาโตขึ้นแล้วเขาเจอภาพนี้แล้วเขากับรู้สึกอะ ฉันโดนแบบนี้เหรออ๋ออันนี้คือไม่ใช่เหรอเอ้าทําไมพ่อฉันทำเดี๋ยวฉันอย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่กังวลมากกว่าค่ะในมุมมองเนี้ยเวลาที่เราเห็นข่าวในวงการบันเทิงหรือข่าวสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นก็ตามสิ่งหนึ่งที่อยากจะวอนขอให้ทุกๆคนทําก็คือว่าคุยกับครอบครัวคุยกับคนข้างในครอบครัวว่าเอ้ยเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะนั้น